สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างผันผวนเป็นอย่างมากเลยนะครับ จะถามว่าเทรดยากไหมก็ถือว่าเทรดยากนะครับผม เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับมีการประกาศตัวเลขสำคัญสำคัญนะครับ หลักๆเลยคือการประกาศตัวเลข CPI ของทางสหรัฐนั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูตัวเลขที่สำคัญเมื่อวานที่ถูกประกาศออกมาก่อนนะครับ เมื่อวานมีการประกาศตัวเลข CPI ของทางเยอรมนีด้วยนะครับ ปรากฏว่าออกมาอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงตามคาดการณ์แล้วก็มากกว่าครั้งก่อนนะ นี่ก็ภาพรวมนะครับเป็นสิ่งที่เรา ยังคงบอกให้ว่าตัวเลขเงินเฟ้อในยุโรปนะครับยังคงปรับตัวสูงขึ้นได้อีกนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ประเทศประเทศเดียวนะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเราลองดู CPI ของยุโรปในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ ถ้าออกมาในทิศทางเดียวกันนี้ก็ อาจจะส่งผลต่อการ action ของ อี ซี บี นะครับในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะ หลังที่เมื่อวานนี้นะฮะ อี ซี บี ได้ออกมา กล่าวเล็กๆน้อยๆนะครับว่าอาจจะ <coughs> ทำ คิว อี นะครับ รวมถึง ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในระดับที่ไม่ได้มากมายนักนะครับ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนั่นเอง อันนี้ก็เป็นคำกล่าวแล้วก็ท่าทางนะครับของ อี ซี บี ณ ตอนนี้นะ ส่วนตัวเลขเมื่อวานนะครับ ช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของตลาดนะครับ ปรากฏว่าตัวเลข CPI นะที่นักลงทุนจับตามองกันนะครับ ก็คือเป็นตัวปีต่อปีนะครับ เดือนกันยายนเนี่ยออกมาอยู่ที่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมากกว่าคาดการณ์อยู่ทีนี้ ไอ้คำว่าน้อยกว่าครั้งก่อนเนี่ยนะครับ มันน้อยกว่าแค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเป้าหมายของเฟดแล้วเนี่ยยังคงห่างไกลยิ่งนักนะครับ สำหรับการที่ เร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงนะครับ เพื่อที่จะกดดันตัวเลขเงินเฟ้อให้มันปรับตัวลดน้อยลงเนี่ยนะฮะ มันปรับลดลงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ซึ่งมากกว่าคาดการณ์ด้วยซ้ำนะฮะ คาดการณ์อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อข่าวออกมานะครับ มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างผันผวนหลักๆแล้วเมื่อวานนี้นะครับ พอออกมาเนี่ยทำให้ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ราคาให้ดูนะครับ นะ น่าจะเป็น ช่วงนี้เลยนะครับ ปรับตัวแข็งค่าขึ้น แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ติดตัว supply นะครับสำคัญนะ ก็เลยทำให้โดนเทขายลงตามเทคนิคนั่นเองนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับนะ ก็ราคาทองคำก็มีการปรับตัวลุ่งลงเช่นกันนะครับ จากนั้นก็ <coughs> มีแรงซื้อกลับคืนขึ้นมานะครับ รวมถึงตัว อี ยู กับ จี ยู ด้วยนะครับ ส่วนตัวอังกฤษนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะ หรือว่าปอนด์ของเรานะครับ มีข่าวเข้ามานะครับว่ารัฐบาลนะครับ พร้อมที่จะ เจรจาเรื่องของนโยบายการปรับโครงสร้างภาษีนะครับ คืออาจจะยกเลิกไปเลย หรือว่าปรับการเก็บให้มัน มากขึ้นนะครับ สำหรับผู้ที่มีรายได้มากนะ ในสหราชอาณาจักรนะครับ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีนโยบายที่จะปรับลดการเก็บภาษีสำหรับผู้มีรายได้มากนะครับ อันนี้ก็เลยส่งผลให้สกุลเงินปอนด์เนี่ยอ่อนค่ายุบยวบเลยนะครับ เพราะว่านักลงทุนเนี่ยมองว่า เงินคงคลังของปอนด์จะน้อยลงนะครับ ประกอบกับช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ฟื้นตัวนะครับ แต่พอนโยบายนี้นะได้มีการประกาศยกเลิกมาช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ หรือว่าผ่อนผันให้มันเบาบางลงเนี่ยก็ทำให้เงินปอนด์เนี่ยกลับตัวขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ยิ่งมีข่าวขึ้นมาอีกนะครับ เราก็เลยจะเห็นว่า สกุลเงินปอนด์นะครับ เมื่อวานนี้นะถือว่า high performance ในระดับหนึ่งนะครับ มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานั่นเองนะ แต่สำหรับใครที่มีการเทรดอยู่นะครับ ตัว จี ยู อี ยู นะครับนะหรือว่าตัวอะไรก็ตามที่ cross กับ ยู เอส ดอลลาร์ผมจะบอกว่า อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าปัจจัยพื้นฐานของเขาเนี่ยนะครับยังคงเป็นในเรื่องของการที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันไม่ได้ลดลงเลยนะครับ การที่จะปรับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ย ก็เรียกว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ประกอบกับเฟดเองก็บอกว่า อ่ายังไงก็จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้ได้นะครับ ถึงแม้ตัวเลขภาคแรงงานนะครับ เมื่อวานนี้จะออกมาแย่กว่าครั้งก่อนนะครับ อยู่ที่ สองร้อย ยี่สิบแปด เค นะครับ แต่ว่าก็ยังคงเป็นตัวเลขในระดับที่มันไม่น่าเกลียดนะครับ เป็นระดับที่เฟดยังคงรับได้ แล้วก็อยู่ในแผนการของเฟดนั่นเอง ทีนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามราคานะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับ จะมีการประกาศตัวเลขดัชนียอดขายปลีกนะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวที่บ่งบอกถึง การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐได้เลยนะครับประชาชนมีการจับจ่ายใช้สอยกันมากแค่ไหนนะครับ ภาคธุรกิจเนี่ยภาคการค้าขายเนี่ยมีการขายของออกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าตัวเลขนี้ออกมาดีนะฮะอาจจะส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ปรับตัวแข็งค่าขึ้นกลับมาได้ในวันนี้นะครับนะคาดการณ์เนี่ยจะออกมา มีสองแบบนะครับ ตัว Core Retail Sale เนี่ยจะออกมาดีขึ้นนะครับ ส่วน ตัว Retail Sale ปกตินะครับ จะออกมาแย่ลงนะครับ ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าออกมาเขียวทั้งกระดานนะครับ ดีขึ้นนะ ตัวนี้น่าจะผลักดันให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ ในวันนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูโครงสร้างนะครับ อันนี้เป็น ยู เอส Index เราจะเห็นว่าราคาก็ยังไม่ได้โดนทำลายในฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับนะยังสามารถขึ้นต่อได้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัจจัยพื้นฐานมาผลักดันจริงๆนะครับ ก็ให้โฟกัสที่โลนี้ นะครับนะที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็ถ้าหลุดลงมาเนี่ยตรงนี้เราอาจจะต้องมานั่งคิดกันแล้วว่า ยู เอส ดอลลาร์อาจจะหมดแรงแล้วหรือยังที่จะขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่สามารถหลุดโลนี้ได้เนี่ยผมก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้อีกจากปัจจัยพื้นฐานที่จะเข้ามาผลักดันนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง ส่วนราคาน้ำมัน <coughs> นะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยให้เราดูนะฮะตอนนี้ก็อย่างที่เคยครับยังติด trend line สำคัญแล้วก็เป็น supply ตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถหลุด trend line นี้ไปได้นะครับ ก็ยังไม่สามารถขึ้นต่อได้นะครับ แต่ถ้าเขาจะลงมานะครับ เดี๋ยวเราโฟกัสตรงนี้กันนะครับนะแนวรับประมาณราคา แปดสิบเอ็ด นะครับจุดหนึ่งหนึ่งนะแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ด้วยพยายามเคลียร์ position กันให้ครบนะครับ อย่าถือออเดอร์ข้ามสัปดาห์เพราะว่าเหมือนกับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย อยู่ดีๆก็มีข่าวในเรื่องของการทำลายสะพานนะครับระหว่างรัสเซียยูเครนซึ่งมันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ดังนั้นก็ถ้าใครมี position นะครับรีบเคลียร์ให้หมดในสัปดาห์นี้ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาว่ากันใหม่ โอเคครับ วันนี้นะราคาคาดว่ายังคงผันผวนนะครับ แล้วก็หนักหน่วงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นผมขอทุกคน money management กันดีๆ แล้วก็โชคดีมีกำไรทุกท่าน ขอบคุณครับ